โอเค Next Search engine.
Search engine.
Search engine แปลว่าโปรแกรมในการนะครับในการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
เขาไปซาฟารีมาโคตรสนุก
ที่เราใช้เยอะคืออะไรครับ Search Engine ใครรู้บอกอาจารย์ได้ไหม
เคยรู้แล้ว ไปล่องเรือด้วยเขาก็ไปมาแล้ว ล่องเรือที่ซาฟารีนะ
ฮะ รู้จัก Google ไหม
น่ากลัวป่ะ
Google คืออะไรครับ Search Engine เหมือนกัน
เออ เพื่อนเขาเว้ยเรือ
เหมือนกัน Search
แกเอียงป่ะตอนที่แกไป มันทำให้สยองใช่ป่ะ
E
แต่ไอเนี่ยเรือเอียงนิดเดียวเพื่อนเขาไม่พูดเขาแค่เอียงหน้าขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยเรือเราจะคว่ำแล้ว
A R C H
บ้าปะเนี่ย คือข้างล่างมันมีล้ออยู่มันมีรางอยู่ใช่ปะล่ะ
E N Engine.
เขาไม่ปล่อยให้เรือคว่ำ
You say search engine.
แกไปกับโรงเรียนหรือไปเดี่ยว
Search engine. Search engine.
อันนี้เรือ
เติม S เข้าไปด้วยครับ
แล้วเขาก็จับเรือ
แปลว่าอะไรครับ
ความหมาย
โปรแกรมในการค้นทางค้นคว้า
นะคะ
ค้นหาข้อมูลทางเน็ตครับ เราที่จะใช้เยอะก็จะมี Engine มี Google เนี่ยครับ
โอ้
กับ
ไอตอนเข้าถ้ำอ่ะสนุกสุดแล้ว
E เห็นตัว E ไหมในหน้าคอมพิวเตอร์ E นะ Internet Explorer นะครับ Explorer ก็เป็นโปรแกรม
อยู่ดีมีหมาโผล่มาหมากินเนื้ออยู่อ่ะ
ค้นข้อมูลโอเคไหมครับ ที่เราใช้เยอะคืออะไรครับ เราใช้เยอะคืออะไร Google ใช่ไหมครับ Google เรียกว่า Search Engine
เคยไปสยามโอเชียนเวิลด์ปะ
คืออะไรครับ
สยามพารากอน
โปรแกรม
หนูก็เคยไป
ในการค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
สยามพี่ก็ไปมา
เราเรียกว่า Search Engine
สยามพารา กอน
สยามดิสคัฟเวอร์
Search Engine แปลว่าอะไร
ไม่ สยามโอเชียนเวิลด์หนูไปกับโรงเรียน
โปรแกรมใน
ค้นข้อมูลทางเน็ต
ได้จับงูแต่หนูไม่ได้จับ
โปรแกรมสำหรับแปลว่าสำหรับโปรแกรม
ไม่สยามไม่ใช่เวิลด์ไม่เหรออาจารย์เขาเรียกอะ
สำหรับอะไรครับ
มีปลาฉลามด้วย
ค้นข้อมูลทางเน็ตเราเรียกว่า
แต่พี่มีรูปเพื่อน เนี่ยสใจ
Search Engine ที่เราใช้เยอะคืออะไรโปรแกรมอะไร
Google Google
Google แล้วก็
Facebook
Explorer รู้จัก Explorer ไหม
เห็น
Explorer ที่เป็นตัว E นะครับบางบ้านก็ใช้อะไรครับ
ไม่เคย
คลิกที่ E ใช่ไหมมันจะมาเป็นสัญลักษณ์ตัว E นะครับเป็นอย่างนี้ครับ
Firefox
เป็นยังไงครับเป็นยังไงบอกอาจารย์นี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับเคยเห็นไหมอย่างนี้นะ ตัว E เห็นไหม
คือ
มันงานย่อมาจากว่า Internet Explorer Explorer
อ๋อ
ย่อมาจาก Explorer
อยากเข้าโปรแกรม
บางคนใช้อะไรครับบางคนใช้คำว่า Google
Google
Google Google
ไฟฟอกด้วยพระอาจารย์ดูหมาป่า
Explorer กับ Google นี้เราเรียกว่าโปรแกรมสำหรับใช้ค้นข้อมูลนะครับ
เอาวันนี้พี่หมาบ้าน
ค้นข้อมูลทางไหน ทางเน็ตเราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไร เราเรียกว่า search engine ว่าประกัน search engine
Search engine.
Search engine
Search engine.
คืออะไร search engine คือโปรแกรมสำหรับค้นข้อมูลทางเน็ตครับที่เราใช้เยอะคือ Google กับ Explorer Google Explorer เห็นไหม
พระอาจารย์รู้ยังว่าใครทำ
Firefox ได้ไหม Firefox ก็ได้ใช่
ใครทำ